ทุกคนคะมี่มีอะไรจะบอกค่ะ นี่คือไฟโซลาร์เซลล์ที่สว่างนานที่สุดเท่าที่มี่เคยเจอมา สว่างยันเช้ามันมีอยู่จริงค่ะ ถ้าสั่งกับมี่ตอนนี้นะคะ ซื้อ 2 ในราคาที่ไม่ถึงพัน แค่ 990 บาท Dengo Solar Shining Bright ค่ะ ช่วงนี้ต้องระวังของก๊อปกันนะคะ ปกติของปลอมตามตลาดเนี่ยมันจะมีแค่แบตก้อนเดียว แต่นี่ Dengo ของแท้ของเรานะคะ มันจะมีแบตมากถึง 6 ก้อน แบตใหญ่แน่น ๆ สว่างยันเช้าเปิดทั้งคืนแบตก็ยังไม่หมด ความสว่างนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะ สว่างกว้าง สว่างไกล สว่างยันเช้าไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย ค่าไฟนี่คือ0 บาทค่ะ จะติดหน้าบ้าน จะติดสวน จะติดรั้ว ติดได้หมด ปรับไฟได้ 5 ระดับค่ะ มีทั้งไฟสว่างสีขาว ไฟ warm light ไฟผสม ไฟโทนหรี่ ไฟฉุกเฉิน ครบในตัวเดียวค่ะ แล้วดูนี่ทุกคนกันน้ำแบบ 100%เลยอ่ะขนาดเปิดไฟอยู่นะยังฉีดน้ำใส่ได้เลย แล้วมันยังใช้งานได้แบบปกติ ไม่ต้องกลัวฝนไม่ต้องกลัวน้ำเลิศติดง่ายค่ะ มีแม่เหล็กให้ด้วย ไม่ต้องเจาะผนังบ้านให้มันเสีย หรือใครอยากจะแขวนเขาก็มีที่แขวนให้นะคะ ถ้าอยากตั้งก็ตั้งได้ง่ายมากสะดวกจริง ๆ ดูเปอร์เซ็นต์แบตคงเหลือได้ที่ไฟด้านล่างตรงนี้ค่ะ ถ้าจะหมดก็เอาไปชาร์จกับแดดได้เลย ไม่ต้องใช้ไฟบ้าน ไฟสว่างขนาดนี้ยังไงก็คุ้ม หรือว่าไหนอากาศครึ้มๆฝนจะตก ใครอยากจะเสียบชาร์จเขาก็มีสายชาร์จแถมมาให้ด้วยค่ะ และที่มี่มั่นใจนะว่าของเขาดีจริง ๆ แบบไม่เสี่ยงเลย คือถ้าได้รับของแล้วไม่ถูกใจคือมันคืนได้เลยภายใน 7 วัน แล้วเขาคืนเงินอีกด้วยนะ แต่ถ้าใครอยากจะใช้แบบยาวๆ Dengo มีประกันให้ 1 ปีเลยค่ะ แล้วมีบริการหลังการขายตลอดการใช้งานอีกต่างหาก เอาจริงนะคะ สว่างทั้งคืน เจ้าเดียวที่ให้แบตแบบเต็มๆ ใช้ยันเช้า ใช้ยันสว่าง ใช้ทุกที่ไม่ใช้ไฟบ้านแล้วก็ไม่ต้องกลัวฝนค่ะ แบบนี้ต้อง Dengo Solar Shining Bright เท่านั้นค่ะ ย้ำอีกทีนะคะทุกคน ถ้าใครที่กดสั่งกับมี่ตอนนี้เลยรับโปรนี้ไปเลย ซื้อ 2 ในราคาแค่ 990 บาท รีบกดเลยก่อนของหมดค่ะ